เกาะ Hy-Brasil หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าบราซิลนั้น เป็นเกาะรูปวงรีที่ปรากฏอยู่บนแผนที่โบราณต่างๆ อยู่ตามแนวชายฝั่งตะวันตกของไอร์แลนด์เหนือ โดยเรื่องราวของเกาะลึกลับแห่งนี้ ได้แพร่หลายไปทั่วยุโรปเป็นเวลามากกว่าหลายร้อยปี เนื่องจากมีความเชื่อกันว่าดินแดนแห่งนี้ เป็นดินแดนสำหรับเหล่านักบุญที่มีชีวิตอยู่ในอารยธรรมชั้นสูง ดินแดนที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์และมีแต่ความสุข ซึ่งในตามตำนานของชาวไอริชได้ระบุเอาไว้ว่า เกาะแห่งนี้จะถูกบดบังจากสายตามนุษย์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นจากการที่มันจะต้องจมอยู่ใต้ทะเล หรือจะถูกปกคลุมไว้ด้วยหมอกหนาตลอดเวลา และจะสามารถมองเห็นเกาะแห่งนี้ได้ในทุกๆ 7 ปี ซึ่งตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากมีมนุษย์คนไหนสามารถเข้าไปยังเกาะแห่งนี้ได้ มนุษย์ผู้นั้นจะได้พบกับความสุข และจะได้กลับออกมาพร้อมกับสมบัติอีกมากมาย โดยที่เกาะแห่งนี้ได้ปรากฏอยู่ในแผนที่ครั้งแรกเมื่อประมาณปี 1325 ซึ่งแผนที่ชิ้นดังกล่าวนั้น เป็นแผนที่ของแองเจลิโน ดิวเซิร์ต ซึ่งในตอนนั้น เขาได้ระบุชื่อของเกาะนี้ไว้ว่าบาซิลี แต่ทว่าต่อมาในปีเดียวกัน เกาะที่ชื่อว่าบาซิลีแห่งนี้ ก็ได้ไปปรากฏอยู่ในแผนที่คาตาลัน แต่สิ่งที่ต่างออกไปจากแผนที่ของแองเจลิโนนั้น ก็คือเกาะแห่งนี้ถูกแบ่งแยกออกเป็น2เกาะ และในปีคริสตศักราช 1436 เกาะแห่งนี้ได้ปรากฏอยู่บนแผนที่ของเวนิส ที่มีแอนเดรียนเบียนโกเป็นผู้จัดทำ แต่ทว่าในครั้งนี้ เกาะลึกลับแห่งนี้ได้ถูกรวมกับเกาะที่ใหญ่ที่สุดเกาะหนึ่งในแอตแลนติส ก่อนที่ในปีคริสตศักราช 1480 นักผจญภัยชาวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นเจจูเนียร์เขาได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาเกาะแห่งนี้เป็นเวลา1 ปีเต็ม แต่เขาก็ไม่สามารถค้นหาเกาะในตำนานแห่งนี้ได้สำเร็จ ซึ่งตลอดในระยะเวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมา มีผู้คนจำนวนมากที่พยายามออกค้นหาเกาะแห่งนี้ รวมไปถึงนักธรณีวิทยา และนักโบราณคดีหลายต่อหลายคน ที่พยายามออกเดินทางเพื่อตามหาเกาะปริศนาแห่งนี้ แต่ทว่าในปัจจุบัน สถานที่ที่น่าสนใจที่สุด ที่นักโบราณคดีหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ตั้งของ Hy-Brasil นั้น อยู่ที่แหล่งน้ำตื้นกลางท้องทะเล ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของไอร์แลนด์ใกล้ๆกับพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า Porcupine Bank หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกาะสคิลลี่ของอังกฤษ ซึ่งมีหลักฐานทางภูมิศาสตร์ว่า ในอดีต สถานที่ทั้งสองแห่งนี้เคยมีพื้นที่มากกว่าในปัจจุบัน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เกาะปริศนาที่เคยปรากฏอยู่บนแผนที่มากมายเกาะนี้ ก็ยังไม่เคยมีใครสามารถพบเจอได้จนถึงปัจจุบันทำให้ตำนานต่างๆที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ รวมไปถึงที่ตั้งของเกาะ Hy-Brasil นั้น ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง